สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader นะครับ วันนี้อยู่กับผม สิบโมงกับอีก สิบห้า นาทีครับ ของวันศุกร์ที่ สิบเก้า สิงหานะครับ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพามาดูในหัวข้อซื้อแล้วไปทันทีนะครับ เพียงแต่ว่าจะได้อธิบายไหมเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ผมก็ยังไม่มีหุ้นที่แบบเอ้ยใกล้เคียงว่าจะซื้อแล้วไปทันทีเหมือนกันนะครับ ก็จะพามาหาตั้งแต่แรกเลย การเอาเข้า list รวมไปถึงว่าจุดไหนที่มันดูมีนัยยะสำคัญซื้อแล้วควรจะต้องไปทันทีครับ พอเราซื้อแล้วเราก็หวังกำไรเนาะ เราก็อยากให้มันกำไรเร็วๆที่สุด เราก็หาจุดนั้นกันไปครับ วันนี้หุ้นเล่นมีหลายตัวพอสมควรครับ แล้วก็ยังกระจัดกระจายอยู่ อาจจะยังไม่เห็นชัดมากนะ ในความคิดของผมครับ อย่าง Top Gainer มี มีพาว เล่นเพราะอะไรผมไม่ได้ตามเหมือนกัน ผมก็เข้าไปนวลนิดนึง แล้วก็มี จี แคป จี แคป พี อี เขาศูนย์เนี่ย ถ้าเทรดจะเยอะก็เสี่ยงเหมือนกันนะ วันนี้ก็วันศุกร์แล้ว มี วาย จี จี ตัวลูกครับ ตัวนี้ผมมีเล่นนะ แต่ผมคืนไปช่องนึง รู้สึกว่ามันยัง ยังไม่ได้เปรียบอ่ะ ผมก็เลยคืนของไว้ก่อน มีเข้าไปเหมือนกัน ยอมขาดทุนไปช่องหนึ่งครับ ออกมาก่อนดีกว่า คือพอเข้าไปแล้วมันไม่เห็นความปลอดภัยอ่ะ ผมก็แบบไม่เสี่ยงดีกว่า มี ที เอช War ครับ ที่เล่นตามแม่มา ตัวนี้ก็จะเจาะ All Time High เอ้ย วันนี้ทำ All Time High ใหม่แล้ว ก็ เก้าจุดเก้าสอง เนี่ย ก็น่าสนใจเพียงแต่ว่าตัวนี้ครับ มันไม่ได้เบามาก สองร้อยสี่สิบ กว่าล้านหุ้น ถือว่ากลางๆ ไม่หนัก แต่ว่าไม่ได้เบา ถ้าวอลเลนเบาๆ สักต่ำร้อยล้านลงมาจะเบา แบบนี้จะลากง่ายนิดนึง แต่ว่าความเสี่ยงก็จะเยอะ สภาพคล่องก็จะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีหุ้นให้เราซื้อ ส่วนตัวอื่นนะผมยังไม่เห็นอะไรมากนะ ไอ้งัดล่างก็ไม่มีอะไร ตัวนี้ก็ Bid Offer น่าจะไม่ ไม่ใช่ของจริงมากนะ จะค่อนข้างปลอมนิดนึง เนี่ยยังไม่มีเลยที่ผมดูนะ ไอ้ตัวนี้เราไล่ราคาแล้วครับ ก็ไม่ทันแล้ว แล้วก็เศษสตางค์แบบนี้ผมไม่ค่อยถนัด ผมก็ขอข้ามก่อน ผมจะชอบเทรดหุ้นที่แบบสัก แปดสิบ สตางค์ขึ้นไปเนี่ย ต่ำกว่า แปดสิบ ผมก็เทรดนะ ถ้าแบบมวลชนลุมหรือว่าคนสนใจเยอะๆ เนี่ย วาย จี จี มี มียกอีกนะ แต่ผม คือตัวลูกเนี่ยมันก็ตามตัวแม่ปกติแหละ แต่ผมรู้สึกว่าไม่รู้จะเล่นตรงไหนจริงๆ ทาคุนิมียกยกไป แต่ทาคุนิเป็นรุ่นหุ้นที่เริ่มหนักแล้วนะครับ วอลลุ่มก็เริ่มไม่ค่อยชักจะขึ้นตามละ ดูยากขึ้นไปทุกที แบบนี้อาจจะยังไม่ได้เข้าเงื่อนไขซื้อแล้วไปทันทีครับ อาจจะซื้อแล้วถือนิดนึง นิดหนึ่งของผมก็คือครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ยครับ มี เอ็ม พี ขึ้นมาจ่อๆ สองจุดหนึ่งหก อันนี้ผมตามๆเป็นการบ้านอยู่ นี่ยังไม่เห็นเลยเนี่ย ถ้าช่วงไหนมันไม่มีหุ้นนะ ผมก็จะตัดข้ามๆไปแล้วกันนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาคนดู คือการซื้อแล้วไปทันทีครับ ก็คือซื้อจุดที่เราเห็นว่ามันสมควรที่จะไป คนอื่นก็เห็นทางเดียวกับเราว่า เอ้ย สมควรที่จะไปเหมือนกันนะ เป็นจุดที่ใครหลายๆคนสนใจ เมื่อใครหลายๆคนสนใจครับ พอเราซื้อปุ๊บมันก็มีแรงส่ง แต่ใครหลายคนที่สนใจเนี่ย หนึ่งในนั้นควรจะต้องเป็นคนที่มีเงินใหญ่หรือว่า Market Maker เป็นเจ้ามืออะไรเงี้ย หนึ่งในนั้นควรจะต้องเป็นคนนั้น หรือไม่ก็ต้องเป็นรายย่อยแบบหลายสิบคนอะพร้อมใจกันซื้อ เพื่อให้หุ้นวิ่งพรวดขึ้นไป ว วาย จี จี ก็เบรกนะ แต่ด้วยความที่เขาเป็น Warrant อะ Warrant จริงๆถ้าใครไม่ค่อยเข้าใจก็ยังไม่อยากให้เล่นนะครับ ไปดูคลิปที่ผมทำไว้เกี่ยวกับ Warrant ก็ได้ครับ พูดไว้คร่าวๆ ถ้ามีเวลาเดี๋ยวค่อยทำต่ออีกสักคลิปสองคลิป หุ้นโรงพยาบาลเขาลงกันหมดเลย แต่ ซี เอ็ม อาร์ ดันขึ้นเมื่อวาน แต่ว่าขึ้นเข้ามาแบบปริบๆอะนิดหน่อย เนี่ยผมพยายามจะสังเกตตัวใหม่ที่วิ่งอยู่ทางซ้ายอยู่นี่คือผมตั้งติ๊กเกอร์นะครับของตลาดรวม มูลค่ามากกว่า สองแสน ก็คือมันก็จะเด้งมาตรงนี้ ผมก็พยายามสาดส่องไปที่หุ้นเล็กๆ หุ้นที่แบบอยู่ในความสนใจของผมเป็นหลัก หาหน้าเงี้ยผมไม่ได้เทรดผมก็ไม่มองเนี่ยอาจจะไม่ได้กดเข้าไป จริงๆวันนี้มี ไอ พี โอ ด้วยนะครับ ที จี อี แต่เปิดต่ำจองอะหุ้นถ้ามันดีจริงมันไม่ควรจะต่ำจองไหม ไอ พี โอ เขาสองบาท รายย่อย หกร้อย ล้านหุ้น คือหุ้นยังดึงกันออกมาไม่เยอะนะครับ ถ้ายืนได้ทั้งวันก็ยังโอเคอ่ะ อาจจะเป็นการตบเก็บของก็ได้ ทำหลุดจองลงมา เราก็คงซื้อใหม่เมื่อมันผ่านราคาจองอะผ่านสองบาท เค ดับเบิลยู ไอ อืม สวยนะจุดซื้อตรงนี้ หมายถึงตรง ตรงที่ผ่านไปแล้วนะครับ ตรงนี้มันไล่ละ ไม่ได้ละ อืม ทำไมเมื่อกี้ผมไม่มองตัวนี้วะ ก็เป็นข้อผิดพลาดไปนะครับ ต้องเก็บไปแก้ ถ้ามีจุดซื้อก็สัก สี่หนึ่งแปด นี่แหละ คือทีแรกผมมองว่ามันจะเป็นอย่างนี้ มองว่ามันจะเป็น sideway มากกว่า เนี่ย ดูเป็น sideway up ใช่ไหม ขึ้นไปนิดนึง แล้วก็หักหัวลงมา ก็เลยไม่ได้สนใจ ถือว่าไม่ได้เข้าหน้าเทรดของเรา ปิ้น ก็ไม่ไป เฮ้ย นี่ไม่มีตัวเทรดนะเนี่ย ทีแรกจะ คือเห็นว่าช่วงเช้ามันพอมีตัวให้เล่นไง ผมก็เลยเออวันนี้น่ะ น่าจะได้แบบซื้อขายให้เห็นบ้างว่าซื้อแล้วไปทันทีเนี่ยมันคือจุดไหนยังไง วาย จี จี วาย จี จี ผมว่ายังตามต่อได้นะ ถ้าผ่านไปสักครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งมาตอนเที่ยงอะไรเงี้ย พักอยู่แถวนี้ก็น่าจะสวยเลยแหละ ผมขอเคลียร์หุ้นกันครับ ตัวนี้ผมมองว่าน่าจะยัง ขออีกสักนิดนึง ตัวนี้ใกล้อยู่ วาย จี จี อ่ะ ผมคิดว่าถ้า วาย จี จี มาสักเที่ยงเนี่ย จะเข้าทางผมมากกว่า ถ้ามาตอนนี้ผมก็คง ไปเลย อะไรเงี้ย งั้นผมขอลบทิ้งก่อน จะมีเฝ้าอยู่ เอ็ม พิก ตัวเดียวครับ จ่อ สองจุดหนึ่งหก แต่วอลลุ่มวันนี้ยังขาดอยู่เยอะเลย ยังเทกัน หกแสนเอง ทีม ยังครับ เค ดับเบิลยู ไอ เลยจุดซื้อแล้ว แบบนี้ก็มองผ่านๆครับ ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นไป ถ้าคนนี้ย่อๆ ถ้าคนใจเย็นอ่ะ ผมว่าเล่นตัวนี้ได้ แต่ผมเป็นคนแบบซิ่งนิดนึง ไวนิดนึงก็คิดว่ามันหนักแล้ว ไม่เล่นละ พัด ถ้าหลุดแคสเนี่ยจะสวยเลย ใกล้ๆหลุดแถวอังคารหน้าเลยนะครับ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สิงหาเนี่ย ใกล้หลุดละ เนี่ยเหมือนเสนาเจนี่ก็หนัก คล้ายๆกับ พี เอส จี ครับ เนี่ยก็จะหนักนิดนึง หุ้นหนักเบาก็ดูจาก Bid Offer ครับ แล้วก็จำนวนหุ้นทั้งหมดในตลาดอันเนี้ย หกหมื่น กว่าล้านหุ้น เยอะพอสมควร แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือ เปอร์เซ็นต์ free float ครับ มันมากหรือน้อยเท่าไหร่เฮ้ย นี่ไม่มีตัวเทรดเนี่ย เอ้ย เอส แพ็ค เอส แพ็ค เป็นการจ่อกรอบล่างแบบนี้น่าสนใจครับ มา ตัวนี้แหละโอเค ผม ผมขอเอาขวาเลยครับ ราคาไหนผมเอาหมดเลย ผมได้มา สี่ศูนย์แปด เลยเว้ย ราคาไม่ดีด้วยนะ ตอนนี้ไปละ แบบนี้ขอถือก่อนครับ ทุนผมคือ สี่ศูนย์แปด คือทุนไม่ดีมากนะ แต่เห็นว่าตัวเนี้ยคือไปแน่นอน กำไรตอนนี้แบบปริมๆ กำไรไม่เยอะ อืม จะถอยไหมนี่ คือ upside กว้างมากนะครับเนี่ยครับ มองได้ถึง สี่บาทห้าสิบ เลยอะ แต่ สี่บาทสามสิบ ผมก็คงไปแล้วแหละ คงไม่ถึงหรอก ตอนนี้มีการเริ่มถอยนะ มันจะเริ่มสะบัดเคลียร์ๆละ ผมก็กะว่าถ้าหลุดสัก สี่หนึ่งสอง คงต้องหนีก่อน ผมจะเลื่อน trailing stop นะครับ มาที่ สี่หนึ่งสอง ก็คืออย่างน้อยไม้เนี่ยผมไม่ ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือหุ้นมันวิ่งไปแล้วอ่ะ ผมก็ควรจะได้สักนิดหนึ่งอ่ะ มันขึ้นไปตั้งห้าช่องหกช่องแล้วอ่ะ ผมขอล็อกที่สามช่องก่อน ก็คือขั้นต่ำ สี่หนึ่งสอง แต่ถ้าหุ้นมันขึ้นไปอีกเรื่อยๆนะ ผมก็จะเลื่อน trailing stop ของผมตามไปถ้าของดีก็ต้องไปต่อครับ คิดแค่นี้เลย ถ้ามันไม่ไปเขาก็ เอ้ย ผมก็ขอเอากำไรก่อน คือตัวนี้ผมไม่ได้ทำการบ้านไม่ได้ทำอะไรมาครับ เพียงแต่ว่าเห็นหน้างานเห็น trigger ครับ แล้วมันวิ่งน่าสนใจ มีกรอบสะสมที่มันชัดเจน ก็ลุยครับ ตอนนี้อยู่กำไรประมาณสักห้าช่องได้ไหม สี่หนึ่งแปด ผมทุน เอ้ย ทุนผม สี่ศูนย์แปด สี่สองศูนย์ ต้องยืนนะ ถ้าไม่ยืนจะไม่สวยนะ จะเป็นการถอยลงมา ตอนนี้มีสู้ครับ สี่หนึ่งแปด คนขายก็มี คนซื้อก็เยอะ เอามาดูกันครับ จะไปถึงไหน อ่ะ สี่สองศูนย์ ยกไปแล้วครับ อืม สี่สองศูนย์ นี่ไม่ยอมผ่านสักทีนะ มันยื้ออยู่พอสมควรเลย ตอนนี้คือผมคีย์ขายรอนะครับ ผมคีย์ราคา สี่จุดหนึ่งสอง ด้วย ถ้าสมมติผมไม่ถูกใจผมก็ขายเลย แต่ว่าผมคีย์ สี่จุดหนึ่งสอง ก็จริงครับ แต่ราคาที่ได้จะเป็นราคาฝั่งซ้ายสุดราคาปัจจุบัน เนี่ยสมมติผมขายตอนเนี้ยผมจะได้ สี่หนึ่งหก ทั้งที่ผมคีย์ราคา สี่หนึ่งสอง เนี่ยไม่ยอมไป สี่สองศูนย์ สักทีนะ มันตื้อตื้อตื้อตรงนี้อยู่ คือผมเป็นคนที่ถือไม่ค่อยทนเท่าไหร่ครับ ถ้าเห็นแบบตื้อๆอย่างเงี้ยผมเริ่มมองซ้ายมองขวาละ trailing stop ของผมคือ สี่หนึ่งสอง ก็จริง แต่ถ้าเนี่ยอาการไม่ดีผมก็พร้อมออกตลอด อ่ะ สี่หนึ่งแปด ครับ สี่สองศูนย์ นี่มันไม่ยอมยืน สี่สองศูนย์ สักทีเนี่ย รอเจ้าภาพครับเติมสัก สามแสน สี่สองศูนย์ แล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้น อืม ตอนนี้คือถ้าทุนเราดีเนี่ย ทุนเราอยู่ข้างล่างเนี่ย เราแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับ เราเลือกเลยว่าเราจะขายหรือเราจะถือ โอเค ตอนนี้ผมเลื่อน trailing stop มาที่ สี่สองศูนย์ นะ เพราะวันเบรกขึ้นไปแล้ว ผมจะไม่ยอมให้มันย้อนลงมาแล้ว ถ้าหลุด สี่สองศูนย์ ผมออก ก็คือล็อกกำไรที่เท่าไหร่วะ หกช่อง ถ้ามันไปต่อก็ให้มันวิ่งไป ถ้าถอยผมขายนะ อะไรอย่างเงี้ย หุ้นตัวนี้มาจากข้างล่างดู upside เปิดมากครับ ทางข้างบนโล่ง แต่ว่ามันไม่ใช่จะขึ้นพรวดเดียวแล้วถึงครับ อาจจะมีแบบพักระหว่างทางบ้าง ตอนนี้ผมว่ามันเริ่มตื้อๆแล้วครับ ผมจะล็อกกำไรแถวนี้เลย อ่ะ สี่สองสี่ครับ ผมออกเลยแล้วกัน ออกซ้ายไปเลยครับ ผมไม่ค่อยได้ตั้งขวานะ เพราะว่ามันจะถึงหรือไม่ถึงนะ ถ้ามันเคาะแล้วไม่ถึงเนี่ยมันร่วงลงมาอีกอะไรเงี้ย แล้วทุนผมข้างล่างไง ขาย สี่สองสี่ หรือ สี่สองหก ไม่ต่างกันมาก มีค่าใกล้เคียงกัน อ่า ถ้าเขาว่าวันนี้ผมก็ปิดงานละ ผมก็ไม่เทรดละ อ่ะ สรุปเมื่อกี้ผมเทรดจาก สี่ศูนย์แปด ใช่ไหมครับ ผมเคาะขวาไป แล้วก็มาขาย สี่สองสี่ ข้างบน กี่ช่องวะ เจ็ดช่องได้ไหม อ่ะ เดี๋ยวไปนับเลขเอากันละ เอาแล้วกันนะครับ โอเค เดี๋ยวมาสรุปว่าสิ่งที่ผมเห็นจากบักกี้นะครับ ช่วงที่ผมก่อนจะซื้อเนี่ย คือตัวนี้ครับผมเห็น ย้อนเวลากลับไปนะครับ ผมเห็นมา สองสาม วันที่เขาลงมาจ่อๆยกๆอยู่ตรงนี้ครับ คือจริงๆอ่ะ ถ้าเป็นภาพของการถือหรือว่าการ swing trade อะไรพวกนี้ ผมว่าไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ตัวนี้ก็คือว่าหุ้นมันลงมาแบบเสียทรงแล้ว แต่ผมยังมีตามอยู่ตัวนี้บ้างแบบนิดๆหน่อยๆ เพราะว่ามันลงมาเนี่ยแล้วมันไม่ลงต่อมีการสร้างกรอบสะสมตรงนี้ครับ เนี่ยจะเห็นว่ามันเริ่มเลี้ยงตัวออกข้าง อันนี้คือก่อนภาพก่อนที่มันจะพุ่งขึ้นใช่ไหมครับ ผมก็เอาตัวนี้มาตีเส้น สี่จุดศูนย์สอง จะเห็นว่าเส้นตรงนี้ครับ ผมตีไว้ตั้งแต่แบบทีแรกที่ผมเข้ามาเลย ก็คือไม่ใช่ดิ คือผมตีไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านี้เลย พอผมเห็นปุ๊บมันมีการ pattern เนี่ยผมก็ตีป้าบเข้าไปเลย นี่ผมก็กด save ไว้ พอถึงเวลาเนี่ย ผมแค่รอ trigger ให้มันเข้าครับ ก็คือถ้าใครไปย้อนคลิปดูผมรอ trigger อยู่แถวเนี้ย ถ้าเห็น เอส แพ็ค มาปุ๊บแล้วราคาผิดปกติเนี่ยแถว สี่ บาทตรงนี้ครับ ผมก็กดเข้ามาดู แล้วที่ผมทำให้ดูนั่นแล้วก็คือว่าผมมีการเตรียมแผนมาแล้ว แต่ผมตัวเนี้ยไม่ได้เฝ้าแบบใกล้ชิดมาก เฝ้าแบบห่างๆ ข้อที่ผมมองเห็นก็คือประมาณนี้ มีการสร้าง pattern ที่ มันค่อนข้าง เขาเรียกว่าเราก็มองเห็นได้ทั่วไปครับ เป็น pattern แบบลงมาเลี้ยงตัวออกข้างขึ้นมาเจาะเบรก มีการฟอร์มตัวสร้างกรอบสะสม ผมเคยสอนหลายๆคนหรือหลายท่านไปนะก็คือว่าหุ้นมันจะขึ้นได้เนี่ยมันต้องมีกรอบสะสม ซึ่งนี้มันก็ทำให้เราเห็นกรอบสะสมแล้ว ส่วนข้อผิดพลาดของผมวันนี้นะครับ ผมก็คงไม่ได้สมบูรณ์แบบก็เป็นการขายเร็วเกินไป ตอนนี้หุ้นก็ขึ้นวิ่งต่อ แต่ถามว่าผมเสียใจไหมก็คงไม่นะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าตรง สี่สองหก สองแปด มันเริ่มตื้อๆ เราก็ขายไป ถ้ามันไปต่อ โอเค เราก็จดเป็นข้อผิดพลาดไว้ เราก็ไปแก้ไขครั้งถัดไปได้ แล้วสิ่งที่ผม เอ่อเห็นอีกนะครับ ก่อนที่จะซื้อหุ้นตัวนี้ก็คือเรื่องของ bid offer ครับ คือ bid offer เนี่ย ถ้าย้อนคลิปนะ มันก็จะมีการกระพริบกระพริบนิดนึง มีการรัวเหมือนกับว่า เอ้ย พร้อมแล้ว เราเก็บของมาสักพักแล้ว เราก็ มีการเขาเรียกเคาะซ้ายเคาะขวา ให้มันพร้อมนะครับ พอมันพร้อมเงี้ย คนก็จะเข้าไปลุมลุมแย่งกัน อย่างเช่นผม ผมก็เข้าไปลุมกับเขาเหมือนกัน หลังนี้เดี๋ยวผมพาขอพาดูอีกสักนิดนึงนะครับว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าผมไม่ได้ขายเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ ตรง สี่สองสี่ ตอนนี้ก็เริ่มมีสัญญาณขายแล้ว สัญญาณขายเล็กๆนี่อาจจะเป็นอย่างเช่นนะครับ มีการทิ้งไส้ยาวบน แต่ไส้นี้ก็ไม่ได้ยาวมาก หรือการถ้าปิดตรงนี้ปิดเป็นแท่งแดงก็พิจารณาในการขายได้นะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เขาเรียกวิธีการขายในแต่ละคน แต่ละรูปแบบแตกต่างกันไป ส่วนถ้าจะมาซื้อตรงนี้นะครับ ผมมองว่าไม่เหมาะละ เพราะหุ้นเนี่ยครับเขาให้ซื้อตั้งแต่ สามเก้าหก อ่ะไม่ยอมซื้อ สี่ศูนย์สอง ไม่ซื้อ สี่หนึ่งศูนย์ สี่หนึ่งสอง ไม่ซื้อ คือเขาให้โอกาสเราซื้อมาเยอะมากแล้ว แบบนี้ถ้าเราไปซื้อบนบนเนี่ย ความเสี่ยงค่อนข้างสูง มีคนที่เขาได้เปรียบเราจากด้านล่างเนี่ยพอสมควร เพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าสมมติผมเทรดเสร็จครับ ผมไม่อยากเอาให้มันอยู่ใกล้สายตาใช่ไหมครับ เพราะว่าถ้าเราจะเสียสมาธิในการโฟกัสตัวใหม่ ผมก็จะลบทิ้งออกจาก list ไปเลย แต่ผมอาจจะดูในสตรีมมิ่งผ่านๆดูใน ticker ผ่านๆว่าเอ้ยราคามันไปถึงไหนแล้ว มันอยู่ สี่สองหก ใช่ไหมถ้าอยู่ๆมันลงมา สี่หนึ่งศูนย์ เนี่ยมันลงเยอะไป ค่อยเปิดกราฟดูอีกทีหนึ่ง หรือมันมีการออกข้างไปสักครึ่งวัน แล้วบ่ายๆเบรก สี่จุดสี่ อีกได้ ก็ค่อยว่ากันอีกรอบหนึ่ง ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ส่วน เอ็ม พี ไอ ซี ผมนี่ก็ยังไม่ไปนะ เรื่องของเรื่องคือขาด volume ครับ ขาดคนซื้อเอาง่ายๆ เดี๋ยวมีอีกสักตัวไหม แต่อีกสักตัวหนึ่งผมคงไม่เทรดแล้วนะครับ ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้พอใจกับกำไรละ ที่เหลือดูเล่น เอ บี ดี ช่วงนี้มันจะมีหุ้นแบบงัดล่างแบบนี้มาเล่น ซึ่งถ้าถ้าไปปลอดภัยนะ ผมว่าไม่ต้องเล่นดีกว่า จะค่อนข้างเสียเวลาหน่อย คือเสียเวลาในที่นี้ก็คือว่าหุ้นที่จากงัดล่างครับ มันจะดูยากว่าตัวไหนตัวจริงตัวปลอม คืออย่างตัวจริง เอ็ม วี พี เมื่อวานครับ ย้อนไปเมื่อวานนะ กว่าจะมีจุดให้เราซื้อนะครับ ก็มาข้างบนละ ก็เป็นไล่ราคาละ ก็จะเป็นจุดที่แบบไม่ค่อยปลอดภัยมาก เหมือนกับ เอส แพ็ค วันเนี้ย ทรงคล้ายๆตรงนี้เลย จำภาพ เอส แพ็ค เมื่อสักครู่ได้ไหมครับ เนี่ย ทรงคล้ายๆอย่างนี้เลย ซึ่งโอกาสขึ้นต่อมีไหม มี แต่ว่าเราเสียเปรียบข้างล่างอ่ะ นี่เสียเปรียบเยอะ เพราะฉะนั้นจุดซื้อ เอ็ม วี พี เมื่อวานกว่าจะมีก็เป็นจุดซื้อที่สูง จุดซื้อที่ไม่ได้สวยมาก ก็เป็น อันนี้คืองัดล่างที่เป็นตัวจริง ส่วนตัวปลอมเมื่อวานมีเต็มไปหมดเลย เนี่ยมี เอส วี ที มาอีก ก็แหมก็ต้องมาเดาเอ้ยมันจะจริงมันจะปลอมนะ หุ้นโซนล่างครับ ถ้าโอกาสในการซื้อแล้ววิ่งเลยเนี่ย อาจจะมีไม่เยอะเท่ากับโซนบน ถ้าโซนบนมันมีคนเฝ้าไง เรื่อง เอส แพ็ค เนี่ยที่เมื่อกี้ก็คือมันมีคนติดหุ้นอยู่ข้างบนครับ เวลาเด้งก็จะมีระยะนิดนึง ว่าแล้วก็พาไปดูหน่อยนึง ไอ้ที่มีคนติดหุ้นคือแบบนี้ครับ จะเห็นตรงนี้ไหมครับ แล้วเวลาลงเนี่ยมันลงแบบพรวดพราดใช่ไหมครับ ตรงนี้มีคนซื้อเยอะแน่นอน จะมีคนติดอยู่แถวนี้ เนี่ยแถวเนี้ยกลุ่มก้อนเนี้ย อ่าเป็นว่าแถวๆนี้แล้วกันเนี่ย จะมีคนติดอยู่พอสมควรแถวเนี้ย แล้วพอราคาหุ้นมันขึ้นมาแค่นี้ครับ เขายังไม่ขายหรอก เพราะว่าเขาติดอยู่นู่น ทุนเขาสอง สี่จุดเจ็ดแปด ขึ้นมาแค่จาก สี่ บาทเป็น สี่จุดสาม เนี่ย เขาคงไม่ขายแล้ว เพราะว่าด้วยจิตวิทยามนุษย์นะครับ จากขาดทุนมากเป็นขาดทุนน้อย เขายังไม่ขาย เขาจะขายแต่เมื่อ เอ้ย มันเท่าทุนหรือกำไรนิดหน่อย เขาถึงอยากขาย เพราะฉะนั้นในการเล่นเด้งตรงนี้ครับ รายย่อยที่ติดหุ้นจะไม่มาขายใส่ การขึ้นก็จะค่อนข้างรวดเร็วแล้วก็รุนแรงนิดนึง อืม ผ่านไป โอเค ผมว่าคลิปวันนี้น่าจะพอมีประโยชน์ เห็นจุดในการเข้าซื้อ ถึงแม้จุดในการเข้าซื้อของผมอาจจะไม่ได้เป๊ะมาก คือผมข้อเสียของผมอะจุดซื้อผมจะไล่ราคานิดหน่อย ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยดีนะครับ แล้วก็จุดขายของผมเนี่ยจะขายเร็ว เอาเป็นว่าผมเนี่ยเป็นตัวรวมสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย โอเคสำหรับท่านใดนะที่สนใจเปิดพอร์ตทั้งฟินันเซียแล้วก็หลักทรัพย์พายนะครับ สนใจอยากเข้าร่วมกลุ่มกันก็เรียนเชิญนะครับ หวังว่าคลิปวันนี้จะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันก็พอนะครับ วันนี้ช่อง Peddy Trader ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ